ก๊อบแก๊บก่อนหลังจากนั้นก็คือการกำปวดเริ่มมาเลยค่ะการปวดในที่นี้เหมือนเหมือนปวดเข้ากระดูกดำเลย
อือฮึ ตอน
ยิ่งถ้าอากาศหนาวนี่จะปวดมากค่ะ
อืม
เหมือน
อ๋อ ข้อปวดเข่ามีอาการกระดูกเสื่อมฟังทางนี้นะคะ วันนี้นะคะบุ๊กมีเคสลูกค้าที่มีอาการดังกล่าว แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะลดอาการปวดได้จริงค่ะ เดี๋ยววันนี้มาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะค่ะ สวัสดีค่ะพี่หญิงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนทานนะคะ พี่หญิงมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คือก่อนอื่นนะคะ พี่หญิงก็คืออ่ามีการน้ำหนักเพิ่มค่ะ ก็คือสาเหตุคือการท้องนั่นเอง ก็คือปกติคือน้ำหนัก
อืมค่ะ
สี่สิบห้า ห้าสิบ นะ
ค่ะ
พอท้องน้ำหนักขึ้นแบบเยอะมากเลยคือ เก้าสิบ
อือฮึ
เลย คุณหมอสั่งคืองดสั่งจ่ายยาไอวิตามินอะไรนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะน้ำหนักก็คือผิดปกติแล้วคือเยอะเกินแล้วค่ะทีนี้
ค่ะ คือมีท้องมีน้องแล้วก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นทำให้หัวเข่าแบกรับน้ำหนักแล้วก็มีอาการปวด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนที่ปวดหัวเข่าอะคะมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
คือลำดับแรกก็คือมันจะมีเสียงเตือนก่อนค่ะ ก็คือเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บในข้อเราทั้งสองข้างเลย
อือฮึ
เวลาเราลุกเราเดินเราอะไรจะมีเสียงเราก็เลยเอ๊ะมันผิดปกตินะ คือปกติมันจะไม่มีเสียงอยู่แล้ว
ค่ะ อือฮึ
ทีเนี้ยอ่าเสียงเตือนก็คืออ่าเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก่อนหลังจากนั้นก็คือการกำปวดเริ่มมาเลยค่ะใช
อือฮึตอนตอนป่วดนี่รู้สึกปวดมากไหมคะปวดแบบเสียวหรือว่าปวดแบบตึบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเป็นการปวดในที่นี้เหมือนเหมือนปวดเข้ากระดูกดำเลยยิ่งถ้าอากาศหนาวนี่จะปวดมากค่ะเหมือนแบบ
อืม อ๋อ
เหมือนที่เขาบอกว่าเหมือนอยู่ไฟอะไรสักอย่าง แต่เนี่ยเราเราเจ็บถึงกระดูกเลย คือบรรยายไม่ได้การเจ็บตรงนี้อะค่ะใช่ใช่
อ๋อค่ะ แล้วหลังจากที่เอ่อทานผลิตภัณฑ์ดีบูนน่ะค่ะเรียกได้ว่าผลลัพธ์ตอบโจทย์มากๆเนาะค่ะก็คือทานไปแล้วกี่กล่องคะที่รู้สึกว่าอาการปวดลดลง
ค่ะ คือทานไปทั้งหมดตอนนี้คือสองกล่องก็คือลำดับแรกที่เห็นชัดคือเสียงก๊อบแก๊บหายไป
สองกล่องนะคะ อ๋อหายไป
แล้วพอต่อมาก็คือการเจ็บปวดนี่ไม่รู้หายไปตอนไหนค่ะ
ค่ะ อา
คือมันมันหายไปพร้อมๆกับเสียงนั้นเลยค่ะใช่
อ๋อค่ะๆ
ซึ่งตอบตอบโจทย์ได้ดีมากเพราะว่าเราสั่งหาสินค้ามาหลายตัวมากลองมาหลายตัวมากแล้วเหมือนกัน
อืม
ซึ่งตัวเออมาตอบโจทย์เราไม่ได้ แต่พอมาเจอตัวดีบูนนะคะ
ค่ะ
กินไปสองกล่องเสียงก๊อบแก๊บแล้วก็การปวด ซึ่งเวลาอากาศหนาวอย่างเงี้ยไม่กลัวแล้วค่ะคือตอนนี้คือสบายใจได้
อือฮึ อืม
จะเดินจะวิ่งจะอะไรคือใช้ชีวิตปกติแล้วค่ะ
โอ้โฮค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นคำยืนยันจากผู้ใช้จริงนะคะที่ว่ายืนยันตัวผลิตภัณฑ์เราสุดยอดมากๆแล้วก็ผลลัพธ์ดีมากๆนะคะค่ะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับไขข้อเสื่อมปวดกระดูกปวดเข่านะคะก็ปรึกษาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ